ก็สิบ่มีผู้ใดเห็นกูหรอก
โอ้ยก็สิเต็มพอดีเว้ย รอยรถก็สิเต็มพอดี ไผล่ะอีแม่ ไปไสวะ คันมามาพี่คือบ่เห็นคน เอ้า มาเฮ็ดลับๆล่อๆอีหยังอยู่หั่นน้อบาด เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าสิจอบเบิ่งมึงก่อนนะ เฮ็ดอีหยังงงงงง แม่ เจ้าสิไปไสเจ้าคือลับๆล่อๆเจ้าสิไปไส
ว้าย อีนี่
ฮะกระเป๋านี่มีอีหยังคือใหญ่แต่กระเป๋านี่อีหยังนี่อีหยังนี่
โอ้ยเสื้อผ้ากูนาง
เจ้าสิไปไส ฮะเจ้าสิไปไสเจ้าแนมหาผู้ใด ฮะเจ้าสิไปทางไหน
หึ
เจ้าสิไปทางไหน
โอ้ยกูบ่ไปทางใดดอกนางมึงมาหยังอยู่นี่
บ่ไปทางไหนละหอบมาหยังนี่หอบมาหยังนี่
มึงมาหยังอยู่นี่
เอากับผัวข่อยมันเป็นนายนามาล่องขี้ดินข่อยก็มาหาผัวข่อยจะไปเจ้านั่นละมาหยังเจ้ามาหยังข่อย มาหาผัวข่อยเจ้าน่ะมาหยังนี่เจ้ามาหยังนี่
อุ้ยอีอันนี้มาหยังก็สิเป็นหยังมึงก็เดียวนี่กูเฒ่าพอแห้งเลยเดียว
กะฮู้อยู่ว่าเฒ่านี่แหละก็ย้อนว่าลูกสิถามนี่ก็ว่าเฒ่าแล้วนี่ละจังถามเอามาหยังกระเป๋าเสื้อผ้านี่เอามาหยัง
มันไปนี่จากกูละบ่
แนมหาผู้ใดแนมหาผู้ใด
มันไปนี่จากกูละบ่
ผู้ใดไปนี่จ้ะผู้ใดไปนี่จ้ะจะมาหาไผนี่จะบอกข่อยมันดีๆเบิ่ง
โอ้ยอีนี่
ฮะเจ้ามาให้หยังจะบอกข่อยเบิ่งจะมาหยังนี่
มึงมึงมึงสิรับกูได้อยู่บ่คันกูบอกนี่
เอา ก็สิรับได้ตัวละแม่ข่อยก็เป็นลูกเจ้าเจ้าสิไปทางไหนมาทางเจ้าก็ต้องบอกข่อยไหมล่ะเจ้าซ่องหาผู้ใดจะว่าข่อยฟังมึงจะซ่องหาผู้ใด
โอ้ย อันรถมันมาถมดินมังหันนั่นแหม
แล้วเป็นหยังเขาก็ไปเอาขี้ดินจะเป็นหยังมันอยากเจ้าไปอยากหยังน้ำเขาเจ้าสิลองขี้ดินบ่หรืออีหยัง
บอกโอ้ยนางกูสิไปน้ำเขาแหมมึงรับกูได้อยู่บ่
สิไปน้ำเขา
เออ
สิไปน้ำเขาเฮ็ดหยังล่ะแม่
โอ้ยอีอันนี้
เจ้าสิไปน้ำเขาเฮ็ดหยัง
เอา กะกูนัดเขามาเขานัดกูกูก็สิไปน้ำเขาเขาสิเมื่อนี่จากกูน่ะแหม
เจ้าสิไปน้ำรถดำ
อืม มันคืออยู่บอกมึงรับกูได้อีหลีบอก
เจ้ามาลักคุยกับเขาย่ำเลยเจ้าสิไปน้ำเขา
โอ้ยอันนี้สมัยใหม่
โอ้
เขาว่าเขามาถมดินอยู่นี่แหม
ย เจ้าเท่าละไหนแม่
นั่นเห็นอยู่บอก
อย่าบอกว่าเจ้าสิแลได้กดรถอันผู้บ่าวรถดำไอ้นี่
โอ้ ยนั่นล่ะนั่นล่ะกูสิไปน้ำรถดำนั่นน่ะมันนัดนัดกันคุยจับจับจับอยู่นี่
ปุ้ยเจ้าก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดคืนหอดหน้าลูกหน้าหลานได้แม่เอ้ยเจ้าเฒ่าแล้ว
กะจังสั้นละกะจังว่ากูว่ามึงรับกูได้อยู่บอกคันกูบอกนั่น
มันก็รับบ่ได้แล้วบ่มีไผเขารับได้แล้วแนวนั่น
โอ้ยเอียนี่เท่ามันก็อยู่สมเท่าส่วนเท่า
โอ้ยจะได้แต่สิเฮ็ดจังสี่บาท
บักรถดำมันยังรับกูได้อยู่แหม
มันแม่นมันรับเจ้าได้หรือมัน มันหักเจ้าหรือมันหักเงินเดือนผู้เฒ่าเจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ ย ฮักหยังกะซ่างมันน่า คือมีให้มันน่ะ
เฮ้ย ว่าสิว่าแต่อันเขามักกูมักกู อันเขามักเจ้าของหรือเขามักเงินเดือนผู้เฒ่าเจ้าของเดี๋ยวนี้ เอาไว้ถ้าซื้ออันยูกซื้อยากินยามเฒ่าพุ้นเป็นหยังเงินนั่น
อีอันนี้ยังแม่นเว้ามากเว้ย กูเลยสิบ่ทันมันแหม
สรุปว่าเจ้าสิไปบ่เดี๋ยวนี้
ไปติล่ะนี่ กูเตรียมแล้วล่ะนี่
โอ้ย อ้า มาทางพี้ อีแม่อยู่พี้ อีแม่อยู่พี้ เอายาย หลบไป